เป็นไงบ้างครับทุกคนงานรถไถเมสซี่กับพรรธน์พลคนรักหญ้าในคลิปนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมลุยมาที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะเพื่อที่จะมาส่งรถไถเมสซี่185สะดือจุนคันนั้นที่ผมลงคลิปไป 110,000 บาทนะครับค้าให้ผมไปใส่ใบด้านหน้าแล้วก็ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้นำมาส่งให้กับลูกค้าที่บ้านสงเปลือย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารขณะนี้ผมก็มานอนรออยู่ที่มุกดาหารตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วแหละนะครับตอนนี้รถสไลด์กำลังจะเดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์กำลังจะถึงนี้ไม่กี่นาทีนะครับผมกำลังรอรับรถไถอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าพรรธน์พลคนรากหญ้าซื้อจริงขายจริงไม่มีการโกหกแน่นอนนะ บางครั้งนำไปส่งลูกค้าถึงที่เหมือนกับ2คลิปที่ผ่านมาครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าทั้ง2ช่องด้วยนะครับมีพรรธน์พลคนรากหญ้า V1 แล้วก็อีก1ช่องทางก็คือพรรธน์พลคนรากหญ้า V2 นะครับทั้ง2ช่อง อยากไปชมช่องไหนก็เข้าไปชมดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า สถานที่ลงลูกค้าอยู่ตรงไหนบ้านอะไรเดี๋ยวตามไปดูตอนนี้คล้ายๆว่าเมื่อกี้รถสไลด์โทรมาหาผมแล้วบอกว่าอีก4 กิโลเมตรจะถึงจุดที่ผมรออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้รถสไลด์มาแล้วครับแซงหน้าผมไปแล้วเดี๋ยววิ่งตามรถสไลด์ครับทุกคน เดี๋ยวโทรหาก่อน รถสไลด์คงจะจอดรอผมเลย
ครับพี่
ถอยออกมาเพราะว่าเข้าไปนั้นมันเป็นทางเข้าหมู่บ้านมันไปยาก ถอยออกมา
อ้าว
เดี๋ยวเนี่ยผมรอจอดอยู่ข้างซ้ายอ่ะถอยวนกลับมาเลย ไอ้นั้นมันเป็นทางลัดเข้าหมู่บ้านทางผมไปมาเมื่อวานเองคันนี้ไอ้ทางนั้นอ่ะ
แป๊บนึงพี่ ได้พี่แป๊บนึง
โอเคกลับรถมาเลย
ครับครับ
พอดีเมื่อกี้รถสไลด์เขาเลี้ยวเข้าไปนะครับ รถสไลด์เขาเลี้ยวเข้าไป เขาคงดูตาม GPS แหละ ผมก็ดูตาม GPS อะเมื่อวานนะครับเพราะว่ารถสไลด์เลี้ยวเข้าไปนะครับ เลี้ยวเข้าไปมันก็ไปได้สองทางนะครับไปบ้านสงเปื่อย บ้านลูกค้าแต่ที่นี้ ถ้าเป็นรถหกล้อมันจะไปลำบากแต่มันก็ใกล้ก็จริงอยู่แต่ว่าหนทางมันแบบเลี้ยวเข้าหมู่บ้านอ่ะมีทางคอนกรีตเลี้ยวเข้าซอยเพราะว่าที่ผมรู้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเข้าไปแล้วตอนเมื่อวานตอนเย็นผมเข้าไปแล้วผมก็เลยรู้และตอนที่ออกมาเมื่อวานนี้ผมไปออีบ้านกุดแค่มันเป็นทางหลวงของอบจ40 2001มันจะเป็นถนนใหญ่นะฮะ ออกมาละ โอเคเดี๋ยว ตามหลังผมมาเลยจ้ะโทรบอก ตอนนี้รถไถก็ อยู่ตามหลังผม โอเคตามหลังผมมาเลยนะ
ครับพี่ ได้ครับพี่
ครับครับ
ครับ
ก็เรียบร้อยนะครับก็ตามมาแล้วเหลืออีกประมาณ ไม่ถึง10 กิโลนะครับเพราะว่าจาก แยกถนนเข้าไปที่บ้านสงเปย5 กิโลเมตรพอดีเพราะว่าหลักกิโลเมตรที่5อยู่หน้าบ้านลูกค้าเพราะว่าผมไปมาเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยว โทรแจ้ง เจ้าของรถก่อน เมื่อเช้านี้โทรมาบอกว่าเขามีประชุม10 โมงเขาจะรอไม่ได้ แว่นก็ หูก็หักน้ำวันอ่ะ พอดีลูกค้า เขาทำงานที่กรุงเทพสวัสดีครับป๋าครับตอนนี้รถมาถึงแยกกุดแค่แล้วนะก็จะเลี้ยวเข้าไปประมาณ5
ครับ ครับ
กิโลจะถึงละ
ครับ
พอดีคุณจุติโทรมาบอกว่าแกติดประชุมตอน4 โมงเช้า แกคงจะให้คนอื่นรอรับ อีกประมาณ
ใช่ใช่
5 นาทีถึงเพราะตอนนี้ผมกำลังเลี้ยวเข้าบ้านกุดแค่ละ
อ๋อเขาคงมีคนรับแทนอ่ะ
โอเคครับผม
ครับครับ
ครับผมครับ
ยังไงก็ส่งรูปมาด้วยแล้วโทรมาก็ได้
ครับผมครับผม
รูปของ
ครับ
ครับครับ
ครับนี่ก็คือลูกค้า อยู่ที่ กรุงเทพนะครับนั่นทำงานอยู่ที่กรุงเทพอะมัดจำมาเลยนะครับไม่มาดูรถด้วยนะครับด้วยความว่าที่ไว้ใจผมด้วยนะผมก็ไว้ใจลูกค้าลูกค้าไว้ใจผมนะต่างคนต่างทำมาหากินกันได้ นี่เลี้ยวเข้าบ้านกุดแค่แล้วนะครับ อีก5 กิโลเมตร ตัวคนซื้ออยู่ที่กรุงเทพนะครับแต่ว่าให้นำรถมาส่งที่มุกดาหาร เป็นบ้านภรรยา ผมก็มาส่งถึงที่เช่นกันครับไปเดี๋ยวไปดูทางเข้าบ้านลูกค้ากันครับทุกคน เลี้ยวจากบ้านกุดแค่เข้ามานะครับถนนเส้นนี้เป็นถนน ของอบจถนนหลวงอบจครับ หมายเลขอะไรครับผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น2001หรือว่า4001นี่แหละ ถนนเส้นนี้ไปอำเภอดงหลวงได้นะครับนี่ไปบ้านลุงพลได้เลยนะอำเภอดงหลวงเนี่ย <laughs> ไปบ้านลุงพลได้เลยเดี๋ยวก็ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเส้นนี้ไปได้นะ เข้ามาประมาณ5 กิโลเมตรนะ อันนี้อะไรนะตัวตึงอ๋อเขาหาเลย หาเห็ดหรือเปล่าเห็ดถอบหรือเปล่ายังไม่ออกหรอมั้ง โอ้น้องเขา บริเวณนู้นเดี๋ยวนะขออนุญาตน้องเขาคุยหาอะไรหาปูหรือเปล่าหากบหรือเปล่า ตรงนู้น บรรยากาศมาดูส่งรถด้วยดูเขาหากบด้วยนะ บ้านดงมอน อำเภอดงหลวง36 กิโล แต่ผมไปไม่ถึงผมไปแค่5 กิโลเอง วิ่งเข้ามาแล้ว1 กิโลไอ้ขวามือนี่เป็นไอ้เนี่ยครับ ไอ้ไม้ยูคาลิปตัสหรือว่าไม้ไอ้ทั่วไปตามหัวไร่ปลายนา ที่เขาเอามาขายแล้วก็ บด เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงของการผลิตไฟฟ้าชีวมวลด้วยไฟฟ้าอะไรของเขานั่นแหละ เพราะที่อุตรดิตถ์นี่ก็มีเยอะเลย พวกไม้ยางพารา ต้นมะม่วงหิมพานต์ที่มันหมดอายุแล้วเขาก็ตัดมาขาย ดงหลวง33เส้นนี้ถ้าไปดงหลวงได้ก็ออกไปนครพนมไปเต่างอยไป เจอถ้าเกิดเลยดงหลวงไปก็ เจอสามแยกสามแยกก็เลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอกุชินารายณ์นะไปกุชินารายณ์ไป เลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นเต่างอย ไปอะไรนะอุทยาน แห่งชาติอะไรที่เป็นข่าวดังๆตอนนั้นนะไปออกอำเภอเต่างอยไปสกลนครได้นะ ผมเคยวิ่งมาแล้วถนนเส้นนั้น ทางหลวงชนบท2001นะมหมุกดาหาร2001 อีกประมาณ2 กิโลกว่า GPS เขาปักให้ผมเนี่ยตรงเป๊ะเลยบ้านนี่บ้านสงเปือยครับ นี่โรงเรียนบ้านสงเปือยใต้ GPS เขาปักให้ผมตรงเป๊ะเลยผมมาถึงเมื่อวานเนี่ยตรงเป๊ะเลย ตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร กิโลเมตรที่3เหลืออีก2 กิโลครับเพราะว่า บ้านของเขาอยู่หลักกิโลเมตรที่5พอดี โอ้โห ทางเป็นหลุมอะ สองข้างทางบาง ชาวนาบางคนก็ไถนาเรียบร้อยแล้วนะครับหว่านเรียบร้อยแล้วก็มี หว่านผงกันละ สมัยนี้หว่านผงสะดวกสบายดีครับ ไม่ต้องไปชักล่องไม่ต้องไป เสียเวลาอะไรมากมายนาสมัยนี้ บางคนก็หว่านน้ำ หว่านน้ำนี่ก็ บางทีมันไม่จมอะมันไม่จมดินนะนกพิราบเนี่ยก็มาเยี่ยม ข้างหน้านี้แล้วครับ เลยโค้งนี่ไปก็ถึงแล้ว ถึงบ้านลูกค้าแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคนจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่า เขาบอกว่าเขาจะไป ประชุมอ้อพอดีเลยอยู่มาแล้วฮะยังรอเขายังรอรับอยู่ฮะ รอรับได้อยู่ <laughs> โอเค อ่ะถึงแล้วครับทุกคน มาแล้วครับ
เสียงเพราะจังเลยจอดนี้จอดนี้เลยจอดนี้เลยฮะจอดนี้เลย ลงข้างทางนี่เลย ทำไมมันเสียงไม่มันดังเงี้ย ถึงแล้วครับ มันเป็นเสียงมันเขตยัง ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเอารถลงได้เลย เมสซี่ฟูกุสัน HP Special นะครับคันนี้ ลุงคนไหนครับได้ คนไหนครับเป็น เดี๋ยวคือครับเลยเด้อ ผมขับมาเป็น <laughs> เมสซี่ครับมาเป็น <laughs> เดี๋ยวเอาลงแล้วลงกับขึ้นครับสตาร์ทอันนี้เลย เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับส่งรถ ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วที่มุกดาหาร ล่องเอาบกขึ้นกันล่อง
เอาลงมาถืออยู่ลมดิ ถอดลงมาเลย ข้างหน้า ข้างหน้า รถเก๋งไปข้างหน้า
อ่าฮะเอาลงแล้วเมื่อกี้ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดครับแบตเตอรี่
เรียงเลย เดินหน้าหน่อยเดินหน้า
อืม เออนี่อาการนี่แหละตักๆนี่แหละแบตสิหมดละ เออเนี่ย เงียบเลยแสดงว่าหลวมหลวม แสดงว่าหลวมมันไม่
แม่นบ่ ครับ เนี่ยครับรถกำลังลงอยู่ครับเนี่ย แต่แก๊สอะแก๊สจะหมดเลยทั้งสองอย่างเลยเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวคนนี้ลุงขับลงขึ้นลง
ตอนขึ้นเขาก็ยังขับมาเลย
<laughs> สตาร์ทติดไหม ไม่เป็นไร ผมก็ไม่สตาร์ทได้เมสซี่นะ ฮะไม่ถ้าแบตหมดมันชึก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 นะ ตอนขึ้นเขาก็ขับขึ้นได้ใช่ไหม
ขึ้นได้ครับ
อ้าวยุ่งเลยทีนี้
ตอนขับขึ้นเขาก็ขึ้นได้อยู่อ่ะ
แล้ว
ดันขึ้นด้วยซ้ำพี่เพราะว่ารถมันหนักไง
อ๋อ
ไอ้อะไรเรามัน
เดี๋ยวผมโพส อืม เออนี่อาการนี่แหละตักๆนี่แหละแบตสิหมดละ เออเนี่ย ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเอารถลงได้เลย เมสซี่ฟูกุสัน HP Special นะครับคันนี้ ใครมันจะไม่ใครมันสิบลอด <laughs> มันเป็นรถแก๊ส <laughs> รถหกล้อแล้วไง รถแก๊สนี่มองมาเติมแก๊สนะในเมืองพุ่นเนาะ ในเมืองมุกดาหารนั่นแหละนะครับมุกดาหารไป สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านสงเปลือยตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเอาเมสซี่ Special ฮะ SP Special เนี่ย เมสซี่เฟอร์กูสัน Special 185นะครับมาส่งลูกค้าที่บ้านสงเปลือยขณะนี้ก็อยู่ที่บ้านสงเปลือยนะครับกำลังนำรถลงจากรถสไลด์นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันไปดู การวิธีการลงของรถสไลด์กันนะครับทุกคนฮะอันนี้เป็นรถเติมแก๊สเสียงแบบน่าใจหายมากเลย <laughs> บนถนนเลยนะครับทุกคน การจราจรติดขัดนิดนึงต้องขออภัยด้วย เดี๋ยววันนี้ลุงกลับลงขึ้นลง สตาร์ทติดไหม ไม่เป็นเลย ผมก็ไม่สันทัดได้เมสซี่นะ ฮะไม่ถ้าแบตหมดมันเช็คนะ
โอ้ยผ่านหนาเบิดแบตเตอรี่ เอาลงมาถืออยู่ลมดิ ถอดลงมาเลย ข้างหน้า ข้างหน้า เดี๋ยวไปข้างหน้า เออ
เฮ้ดันลง ลงมาเนี่ยดันขึ้นมาสุดดันขึ้นได้ปะ เออขึ้นลองลง บ่ถึงก็ลงบ่ขึ้นก็ลง
โอ้ เอาเลย ทับหน้า ทับหน้า
ทดลองเกียร์อยู่ ตอนนี้ทดลองเกียร์อยู่นะครับ ยังไม่รู้ว่าเกียร์หนึ่งอยู่ตำแหน่งไหน ยังบ่ กำลังทดลองเกียร์อยู่เหรอ ยังบ่รู้ตำแหน่งเกียร์
ได้ ได้
คันฮู้ตำแหน่งเกียร์มันก็จะใส่ดันดีเนาะ
ครับ
นี่บ่ฮู้ตำแหน่งเกียร์เด้ ได้เลย เอาเลย
น้ำเด้ น้ำเย็นเด้
ต้องกว่า ต้องโทษนาบ่ได้
น้ำมันยังเบิด น้ำมันได้บ่
ถ้าเบิดนี่แหละ
อ๋อ
คือบ่ติง
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับกับการส่งงานรถไถเมสซี่กับพระพลคนรักหญ้าในคลิปนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็ทดลองทั้งดันทั้งไถก็ถูกอกถูกใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรักหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ